สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ เมื่อคืนก็ให้คู่ แมนซิตี้นะครับผมสูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับผมก็ได้แค่สูงแรกนะสูงเต็มไม่ยิงเลยเสียดายมากครับเหลือหลายลูกเลยนะที่มีโอกาสยิง ส่วนวันนี้ก็วันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดนะก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ดูเช่นเคยนะ วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลคู่โฮลสไตน์ คีลนะครับผมเจอกับฮัมบูร์ก เอสเฟานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเป็นลีกเยอรมันบุนเดสนะครับผมสอง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คู่นี้กันนะ มาดูที่คิวกันเลยครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกลูกนะครับผมทำประตูได้หกลูกคิวทำประตูได้หกลูก ส่วนฮัมบูร์ก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามประตูนะครับ ต่อไปอันดับกับคะแนนนะ ฮัมบูร์กอยู่ที่อันดับหนึ่งคะแนนสิบหก อ่า ส่วนคิวอันดับห้าคะแนนสิบเอ็ด ต่อไปราคาต่อรองนะครับ ผมก็จะเล่นราคาฮัมบูร์กต่อศูนย์ควบครึ่งนะผม แล้วก็สูง สองจุดห้า ควบสามนะอ่าต่อปอแล้วก็สูง สองจุดห้า ควบสาม เจ้าบ้านรองนะครับ สองจุดห้า ควบสาม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการวิเคราะห์กันนะครับว่าสูตรจะให้อะไร สูตรก็ให้ออกมามีสกอร์สูง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แนะนำเล่นสูงแรกนะครับ แล้วก็สูงเต็มนะครับผมเล่นสูงแรกกับสูงเต็มได้ส่วนโอกาสที่จะชนะจะเป็นทางทีมเยือนมากกว่านะครับ ผมจากการวิเคราะห์ของผมแล้วก็ให้เล่นไปที่ทีมเยือนนะครับผมแล้วก็สูงแรกสูงเต็มได้อยู่นะครับ โอเคครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม